ปัญหาใหญ่ของการนำกระเทียมไทยมาทำอาหารก็คือการแกะค่ะ เพราะกลีบที่เล็กและแน่นทำให้แกะยาก เลยทำให้เสียเวลาทุกครั้งเวลาจะทำอาหาร วันนี้แม่จะมาบอกวิธีการแกะกระเทียมไทยแบบง่ายๆ เป็นสองวิธีที่คิดว่าดีเลยอยากจะนำมาแบ่งปัน วิธีแรกเป็นการแกะโดยใช้ไมโครเวฟเป็นตัวช่วย ให้เรากดหรือทุบหัวกระเทียมก่อน แล้วแยกออกมาเป็นกลีบๆไว้ นำใส่จานเกลี่ยให้ทั่ว แล้วนำเข้าไมโครเวฟ ใช้ไฟกลางประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย วัตต์ เวลา สิบห้าถึงสามสิบ วินาที จากนั้นนำออกมาพักไว้ให้เย็นสนิท เปลือกกระเทียมของเราก็จะหลุดออกมาแบบง่ายๆแล้วค่ะ วิธีนี้จะเหมาะกับการนำกระเทียมไปใช้ทันทีนะคะ เพราะบางกลีบอาจจะสุกเกินไป ไม่สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ วิธีที่สอง เป็นการแช่น้ำ ให้เราแกะกระเทียมออกมาเป็นกลีบๆ ใส่ลงในชามหรือภาชนะสำหรับแช่ จากนั้นใส่น้ำลงไปจนท่วม แช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เปลือกก็จะแกะได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ วิธีนี้ถ้าแกะแล้วใช้ไม่หมด ให้นำมาซับจนแห้ง ใส่กล่องแล้วเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า วัน ว่าแต่นอกจากสองวิธีนี้แล้ว ใครมีวิธีอื่นๆแนะนำกันมาได้นะ